BadGenius โกงกันเป็นขบวนการครั้งใหม่ในเวอร์ชั่นฮอลลีวูดเชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะจำหนังเรื่องฉลาดเกมโกงกันได้ ถือเป็นหนังไทยที่สนุกแล้วก็กระแสแรงมากในช่วงนั้นทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศ ซึ่งตอนนี้ฮอลลีวูดก็ได้หยิบมาปัดฝุ่นทำใหม่อีกครั้ง ถือเป็นเรื่องที่ดีมากๆที่ BadGenius เวอร์ชันนี้ทำได้ค่อนข้างเคารพต้นฉบับ หนังไม่ได้ทิ้งจังหวะที่น่าตื่นเต้นไป และการคงไว้ของเส้นเรื่องทำได้ดี แม้ว่าเราที่เป็นคนดู โดยเฉพาะคนไทยส่วนใหญ่ก็คงจะรู้อยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง อีกจุดสำคัญคือการปรับเปลี่ยนบางส่วนในเรื่องของวัฒนธรรม ให้เข้าถึงฝั่งอเมริกันได้มากขึ้น บทจึงออกมากลมกล่อมกว่าที่คิดไว้มาก อาจจะมีบางส่วนที่รู้สึกว่าสร้างความกดดันให้คนดูได้ไม่เท่ากับต้นฉบับ แต่ก็นับว่าหนังสามารถพยายามอุดรอยรั่วบางจุดได้ดี และถ้าใครที่ไม่ค่อยชอบตอนจบเวอร์ชันไทย ถ้าได้ดูเวอร์ชันนี้ก็อาจจะรู้สึกชอบมากกว่าก็ได้ ถ้าให้สปอยเล็กๆ ถือว่าทำได้สะใจกว่ามากๆ โดยรวมคือหนังสนุกการแสดงดีทั้งเซต มีกิมมิคเล็กๆ ที่คิดว่าน่ารักดีก็คือการคงไว้ของชื่อตัวละคร ที่ดูไม่ค่อยประหลาดเท่าไหร่ ใครอยากดูกลโกงเวอร์ชันฝรั่งชวนไปดูกันได้ในโรง ไม่เสียดายเวลาแน่นอน